ต้อนรับทุกคนเข้ามาพบกับความท้าทายในห้องเรียนภาษาไทยแสนสนุก ในรายการเกมท้าภาษาไทย กับคำถามที่จะทำให้ทุกคนลุ้นกันจนตัวโก่ง และสัปดาห์นี้มาเอาใจช่วยครอบครัวเจียงพัฒนากิจ น้องลิลลี่ แม่โม และพ่อเลี้ยง ให้ผนึกกำลังตอบคำถาม เลื่อนเก้าอี้พิชิตทุนการศึกษากันไปแบบจัดเต็ม
เย้ สวัสดีคร
สัวัสดีค่
บ
ค่ะ
ะ
มาแล้วครับเกมท้าภาษาไทยครับวันนี้เปิดห้องเรียนของเราสดใสน่ารักต้อนรับครอบครัวเจียงพัฒนากิจ สวัสดีนะครับคุณพ่อนะครับคุณแม่แล้วก็น้องลิลลี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ดูรายการของเรามาแล้ว
ดู
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ชอบวิชาภาษาไทยไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบ มีตรงไหนยากไหม
ก็มีบ้างค่ะ
เช่น
พวกสรรพนามอะไรอย่างงี้ชอบสับสนค่ะ
สรรพนามถ้าเราสับสนแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจแบบถ่องแท้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องแรกเราเอาเรื่องสรรพนามเลย
เอ
อ้าว
ได้ครับ
า
เพราะว่าน้องลิลลี่สับสนแต่คุณพ่อคุณแม่อาจไม่สับสน
อ๋อ
ค่ะ
ปกติมีการใช้สรรพนามเรียกแทนกันในบ้านยังไงบ้างไหมฮะปกติคุณพ่อเรียกคุณแม่ว่าไงครับ
มีครับ เรียกเธอครับ
เธอ
ครับ
ตอนจีบกันใหม่ๆครับ
เรียกที่รักเลยครับ
ที่ คุณพ่อครับแต่แบบนี้ไม่ได้นะครับคุณพ่อเมื่อก่อนที่รักทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่รักอยู่
อ๋อ
แต่บางทีอาจจะรีบ
ครับ
ที่รักมันเลยต้องเหลือสั้นลงเธอเธอเธอแล้วคุณแม่นะครับเรียกคุณพ่อว่าอะไรครับ
เรียกป๊าป๊าค่ะ
เรียกป๊าป๊าตั้งแต่แรกๆเลยเหรอ
ค่ะ ตอนแรกๆก็ที่รักเหมือนกันค่ะ
แล้วลิลลี่ล่ะครับเรียกคุณพ่อคุณแม่ว่าอะไร
ป๊าป๊ากับหม่าม้าค่ะ
ป๊าป๊ากับมาม้าแล้วเรียกแทนตัวเองว่า
หนูค่ะ
หนูนะฮะจริงๆแล้วต้องบอกว่าสรรพนามเนี่ยนะฮะในการใช้แทนตัวเองใช้แทนคนที่เราสื่อสารด้วยหรือพูดถึงบุคคลอื่นนะฮะมันมีหลากหลายสรรพนามมากๆเพราะนั้นเราไปเรียนรู้กันดีกว่าว่ามีคำว่าอะไรบ้างครับ
ฉันไปโรงเรียน ผมไปโรงเรียน หนูไปโรงเรียน ทั้งฉัน ผม และหนู เราเรียกคำเหล่านี้ว่าบุรุษสรรพนามครับ บุรุษสรรพนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคำนาม มีอยู่ด้วยกัน3ชนิดครับ สรรพนามบุรุษที่1ใช้แทนตัวผู้พูดเอง เช่น ฉัน หนู ผม สรรพนามบุรุษที่2ใช้แทนคนที่เราพูดด้วย เช่น คุณ เธอ และสุดท้ายสรรพนามบุรุษที่3แทนคนที่เราพูดถึง เช่น ท่าน มัน เป็นต้นครับ
โอ้เป็นไงครับงงไหมครับน้องลิลลี่
งงครับ
นะคุณแม่คุณพ่อ สิ่งที่เรางงอยู่แล้วไม่งงขึ้นไปอีกเนาะ
ค่ะ
ครับ
สรรพนามมีเยอะมากๆเลยนะครับบุรุษสรรพนามที่1ที่2เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวมาทดสอบกันหน่อยดีกว่าว่าเข้าใจหรือเปล่า
ค่ะ
ลุยดีกว่าครับเข้าสู่เกมท้าข้อที่1ขอท้าให้ตอบว่านี่ครับ ประโยคนี้เลยครับ น้องลิลลี่ครับอ่านให้พี่คิวฟังหน่อยครับ
มันเผามันต้องรสชาติหวานมันไม่อย่างนั้นมันจะไม่อร่อยค่ะ
โอ้อ่านสบายๆเนอะโอ้เพียบไปหมดคุณพ่องงไหมฮะ
งงครับ
งง
อย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งงงนะฮะให้อ่านแล้วเดี๋ยวจะเข้าคำถามแล้วนะจากประโยคที่เมื่อกี้น้องลิลลี่ได้พูดไปอ่านให้ฟังนะครับมันเผามันต้องรสชาติหวานมันไม่อย่างนั้นมันจะไม่อร่อย คำถามของเราครับ มีการใช้บุรุษสรรพนามทั้งหมดกี่ครั้ง มันมึนมาก ผมมีตัวเลือกให้ครับ นี่ครับอย่าเพิ่งมึน2 ครั้ง3 ครั้ง
ค่ะ
ค่อยๆไล่
ค่ะ
มีเวลาประชุมเลยครับ
แม่มานี่
อันแรกไม่นับไหม
ฟ้าก็ว่ามันแรกไม่นับนะมันเผามันเนี่ยมันก็คือแทนมัน
มัน
ต้องเป็น
รสชาติหวานมัน
อันนี้ไม่ใช่
เราก็ต้องไปใช่
ไม่อย่างนั้นมันไม่อร่อย
อันนี้ใช่
อันนี้ใช่
เนี่ยมันก็มีแค่สองอันนะ
โอ้โห มันเยอะแยะไปหมดขนาดนี้ถึงกับงงกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียวมันไหนจะเป็นบุรุษสรรพนามกันแน่ครอบครัวเจียงพัฒนากิจจะตอบถูกหรือเปล่าไปลุ้นกันครับ
หมดเวลาครับผมหมดเวลาครับ
อ๋อ ได้ครับ
พร้อมแล้วตอบได้เลยครับไป อยากอันไหนครับ
รีบไปข้างหน้า
ตอบมาว่า2 ครั้ง ขอเหตุผลหน่อยครับน้องลิลลี่ครับ
หนูว่า มันต้องเป็นมันต้องรสชาติแล้วก็มันจะไม่อร่อยค่ะ
มันเผาอันแรกไม่ใช่
ค่ะ
มันที่สองเนี่ยก็คือ ครั้งแรกก็คือเป็นบุรุษสรรพนามที่พูดถึงมันนี้
ค่ะ
มันต้องรสชาติหวานมันใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่อย่างนั้นมันนี้หมายถึงอะไร
มันเผา
มันเผา
มันเผา คือครั้งที่สอง
ใช่
ค่ะ
จะไม่อร่อยเลยตอบ2 ครั้ง
ข้อสอง
ครั้ง
สองครั้ง
สองครั้ง
คุณผู้ชมล่ะครับตอนนี้คิดว่าอย่างไรครับจากประโยคนี้ครับมันเผามันต้องรสชาติหวานมันไม่อย่างนั้นมันจะไม่อร่อยนะฮะมีบุรุษสรรพนามทั้งหมดกี่ครั้งกอไก่2 ครั้งขอไข่3 ครั้ง ตอบมาแล้วว่ากอไก่2 ครั้ง2 ครั้งเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ชัดเจนมันเผาเป็นคำนามครับมันเผามันนี้นี่ก็คือเป็น
สรรพนามบุรุษที่สาม
สรรพนามบุรุษที่สาม
สรรพนามบุรุษที่3ไม่ได้ถึงตัวเราไม่ใช่ตัวเขาแต่เรากำลังพูดถึงมัน
กล่าวถึง
มัน
มัน
เผา
เผา
อยู่
ถูกแปะลงไป นะครับมันเผามันต้องรสชาติหวานมัน มันนี้ล่ะ
คำวิเศษ
เป็นคำวิเศษ
คำวิเศษนะบอกถึงรสชาตินะครับเพราะนั้นไม่ใช่ ไม่อย่างนั้นมัน มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันนี้คือ
สรรพนามบุรุษที่สามค่ะ
สรรพนามบุรุษที่3เหมือนกันเลยเพราะมันกำลังพูดถึง มันเผา
มันเผา
สรรพนามบุรุษที่3จะไม่อร่อยโอเคจบ มันมึนมาก <laughs> ข้อแรกตอบถูกครับรับไปเลย 2,000 บาท ข้อแรกผ่านไปแบบสบายๆข้อต่อไปดีกว่าครับถามเลยดีกว่าบ้านนี้ปกติใครเป็นคนช้อปปิ้งครับ
คุณแม่
คุณแม่
คุณแม่คุณพ่อมีหน้าที่คือจ่าย
ค่ะ
จ่าย
ตังค์
ใช่ครับ
คุณแม่เป็นคนซื้อของเข้าบ้านเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องคุ้นเคยคลุกคลีแต่ไม่รู้ว่าได้สังเกตหรือเปล่าเห็นไหมครับว่ามันจะมีฉลากบนบรรจุภัณฑ์ในแต่ละอย่างที่เราซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ลิลลี่เคยอ่านไหมเวลาคุณแม่ซื้อมา
เคยอ่านค่ะ
บนฉลากมันมีเขียนอะไรบ้างครับ
มันก็เขียนพวกส่วนผสมค่ะ
ส่วนผสมในฉลากก็ไม่มีส่วนผสมนะ มีวิธีใช้
วันหมดอายุ
วันหมดอายุ
ข้อควรระวัง
ข้อควรระวังการเก็บรักษา
วันที่ผลิต
ข้อมูลผู้บริโภค
ข้อมูลโอ้ต่างๆนานาความปลอดภัยมีหมดเลยบนฉลาก เดี๋ยวลองไปดูดีกว่าครับว่าบนฉลากเล็กๆตรงนี้นี่แหละครับมันมีความสำคัญมากๆในการที่เราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มันบรรจุภัณฑ์เอาไว้นะฮะเพราะนั้นวันนี้ผมจะชวนทุกท่านครับไปอ่านฉลากกันดีกว่าว่ามันมีอะไรอยู่บนนั้นบ้างครับ
มาดูกันครับว่าประโยคบนฉลากสินค้าที่ระบุทั้งวิธีการใช้คุณสมบัติและคำโฆษณา เวลาอ่านแล้วพอจะนึกออกหรือเปล่าว่าเป็นสินค้าอะไรไปลองทายกันดูครับ ประโยคแรกใช้ทำความสะอาดรอบบาดแผลประโยคนี้อยู่บนฉลากสินค้าอะไรกันแน่ แอลกอฮอล์นั่นเองครับ ใช้ทำความสะอาดรอบบาดแผลเป็นประโยคที่บอกถึงวิธีการใช้แอลกอฮอล์นั่นเองครับ ต่อไปประโยคนี้ครับหนาสองชั้นไม่เป็นขุยซับน้ำได้ดีประโยคนี้อยู่บนฉลากสินค้าอะไรกันนะ ทิชชู่นั่นเองครับประโยคนี้เป็นประโยคที่บอกถึงคุณสมบัติของทิชชู่คือ มีความหนาสองชั้นไม่เป็นขุยและซับน้ำได้ดีครับ และสุดท้ายงอนเด้งสวยเช้งตลอดวัน ประโยคนี้จะอยู่บนฉลากสินค้าอะไร มาสคาร่าปัดขนตานั่นเองครับ ประโยคนี้เป็นประโยคโฆษณาที่อยู่บนฉลากของมาสคาร่าปัดขนตาที่เชิญชวนให้คนมาซื้อนั่นเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับไม่น่าเชื่อครับว่าฉลากเล็กๆแต่มีความสำคัญมากมายนะฮะเพราะนั้นเวลาจะเลือกซื้ออะไรก็อย่าลืมอ่านฉลากด้วยนะครับเอาล่ะตอนนี้ลุยกันเลยดีกว่าครับกับเกมท้าข้อที่2ขอท้ายตอบว่านี่ครับ ทะแดน อ่านให้ฟังหน่อยสิคะ
ระบายอากาศได้ดี ไม่อับชื้น ติดแน่น แผ่นซับไม่ติดแผล
และนี่ครับนี่คือ ฉลากครับ ที่เขากำลังพูดถึงอะไรแปะก่อนแล้วกันปึ๊บติด
โอ้โห
ติดแน่น
คุณพ่อคุณแม่น้องลิลลี่คิวประทับใจมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ไม่น่าเชื่อว่าการแค่ติดแผ่นป้ายตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราประทับใจได้ขนาดนี้ อ่ะระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้นติดแน่นแผ่นซับไม่ติดแผล นี่คือฉลากสินค้าใด นั่นคือคำถามของเราครับ แต่ผมมีตัวเลือกให้ นี่ตัวเลือกของคิวนะครับ อะไรครับ
พลาสเตอร์ติดแผลครับ
พลาสเตอร์ยากอไก่ และ
ผ้าก๊อซ
อันนี้คือผ้าก๊อซนี่คือฉลาก ของผลิตภัณฑ์ใด
มาดูกันครับว่าประโยคบนฉลากสินค้าที่ระบุทั้งวิธีการใช้คุณสมบัติและคำโฆษณาพอจะนึกออกหรือเปล่าว่าเป็นสินค้าอะไรไปลองทายกันดูครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับไป
ที่เดิม
ไหนกันล่ะครับผมไม่มีปรึกษาแล้วครับคุณแม่ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับนี่คือเลือกคำตอบแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กอไก่พลาสเตอร์ยา
ปัสยา
ทำไมถึงคิดว่าเป็นฉลากของพลาสเตอร์ยาครับ
เพราะว่ามันมีคำว่าติดแน่น
เพราะมีคำว่า
ใช
ใช่
่
ใช่
มีคำว่าติดแน่น
ระบายอากาศได้ดี
มีคำว่าติดแน่น
ติดแน่นระบายอากาศได้ดี
หนูก็ว่าติดแน่นค่ะ
ติดแน่น
เพราะผ้าก๊อซจะ ถ้าไม่มีอะไรไปแปะมันก็จะติดไม่แน่นฮะ
นี่ก็ติดอยู่นะไม่หลุดเลยตาหน้าตาตา ไม่หลุดนะ
ค่ะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มั่นใจทั้งครอบครัว ไล่ไปทีละคำเลยดีกว่าในฉลากนี้อะไรที่มันระบุเจาะจงให้หนูตัดสินใจว่ามันคือฉลากของพลาสเตอร์ยาระบายอากาศได้ดี อันนี้2อันได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะผ้าก๊อซก็ได้ด้วย
ค่ะ
ไม่อับชื้น
ได้ทั้งสองอย่าง
ก็ได้ทั้งสองอย่างเหมือนกันยังไม่ชัด
ค่ะ
ยังไม่รู้จะเลือกอะไร ติดแน่น
พลาสเตอร์ค่ะ
ชัดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คือมันระบุต้องเป็นพลาสเตอร์เลยเพราะ
ใช่ เพราะว่ามันเหมือนแบบมีกาวมันจะทำให้ติดแน่น
มันมีกาวนะผ้าก๊อซไม่มี
ไม่มีค่ะ
แผ่นซับไม่ติดแผล
ค่ะ
อันนี้ได้สองอย่างไหม
สองอย่าง
ได้ทั้งสองอย่างค่ะ
ได้ทั้งสองอย่างเพราะนั้น คำว่าติดแน่นคำนี้จึงเป็นคำที่ระบุว่า นี่ต้องเป็นผลิตภัณฑ์คือพลาสเตอร์ยาแน่นอน
พลาสเตอร์ยาใช่
ค่ะ
เอาละถ้าผิดกันแล้วก็โหเทโค้งเลยนะครับ ทั้งครอบครัวคิดว่ากอไก่พลาสเตอร์ยาหรือขอไข่ผ้าก๊อซนะฮะคำตอบต่อมาแล้วครับพลาสเตอร์ยาเป็นคำตอบที่ และถูกต้องครับ โอ้โหเก่งมากๆเลยครับอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้คุณผู้ชมครับระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้นติดแน่นแผ่นซับไม่ติดแผลครับ ที่บ่งบอกเลยว่านี่คือฉลากของพลาสเตอร์ยาก็ตรงนี้นี่แหละครับติดแน่นเพราะมันบ่งบอกถึงคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าชิ้นนั้นคำว่าติดแน่นมันจะเป็นผ้าก๊อซไปไม่ได้
ใช่ครับ
มันต้องเป็นพลาสเตอร์ยาเพราะมันเป็นที่ปิดแผลมีกาวแปะ
พลาสเตอร์ยา
ตรงนี้นี่แหละครับคือระบุอย่างชัดเจนบ่งบอกถึงผลิตภัณฑ์ครับส่วนถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าก๊อซ บนฉลากจะระบุแบบนี้ครับผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ลองหลับตาแล้วฟังนะครับ อ่อนนุ่ม สบายผิว ไม่ติดแผล และปกป้องบาดแผลของคุณต้องผ้าก๊อซคิวคิวสาหร่ายครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับพ่อแม่
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้นะครับเนี่ยผ้าก๊อซคิวคิวสาหร่ายนะครับโอเคครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบถูกอีกแล้วสบายๆ 4,000 บาท มาถึงข้อสุดท้ายครับข้อที่3ของเราครับเดี๋ยวแน่นอนถ้าเกิดเป็นแฟนรายการจะรู้อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูครับเกี่ยวกับกิริยาอาการดูซิว่าปกติเนี่ย เราทำอะไรกับของเหลวได้บ้าง
เทค่ะ
เทมีอะไรอีก
ราดค่ะราด
ลาดอะไรดีครับราดน้ำล้าง
ราดน้ำราดน้ำ
คุณพ่อฮะ
เทครับเท
เท
ครับ
อ๋อปูนนี้ก็ต้องเทเหมือนกันนะ
ครับ
ปูนก็เป็นของเหลวเนาะ
ใช่
เราไปดูกันดีกว่าครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคำกริยาที่เกี่ยวกับของเหลวเนี่ยมันมีอะไรบ้างนอกจากที่เราพูดไป ไปชมกันเลยครับ เห็นอะไร เขากำลังทำอะไรครับอุ้ย
รถพรม
พรม
สะบัด
เอ้ยเนี่ยโอ้โหออกมาเป็นเม็ดเลยนะเมื่อกี้เห็นนะนี่ฮะ
สลัด
โอ้สุดยอดสุดยอด
สลัดกับสะบัด
พรม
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 คุณพ่อเก่งมากเลยพรมนะฮะคุณผู้ชมครับพรมในที่นี้เนี่ยนะครับก็คือการเอาสิ่งที่มีลักษณะเป็นน้ำไปประโปรยให้มันกระจายออกมาเป็นเม็ดเล็กๆนะฮะในที่นี้ก็คือนิ้วของเรานี่แหละครับจุ่มลงไปที่น้ำแล้วก็ พรมลงไปให้น้ำมันออกมาจากนิ้วของเราเป็นเม็ดเล็กๆเนาะ ข้อแรกสบายมีคุณพ่อช่วยไว้ ไปดูภาพต่อไปกันครับ นี่คำว่าอะไรครับ
เทน้ำ
เทค่ะ
เทเลยเหรอ
รินน้ำ
อุ้ยนี่เห็นไหมรายการเราจะเอาคำว่าเทมาง่ายๆงั้นเลยเหรอครับ
เย
ลิน โห
้
รินในที่นี้เนี่ยนะครับก็คือการเท ให้ของเหลวเนี่ยนะครับมันออกมาเรื่อยๆทีละน้อยๆถ้าเกิด
ค่ะ
อย่างนั้นไม่เรียกลินแล้วลินจะต้องค่อยๆออก
อย่างนี้เรียกเท
โอ้เป็นไงยากไหม
ยากนิดนึงค่ะ
สบายสบายข้อต่อไปของเราคือคำถามแล้วนะจ๊ะน้องลิลลี่จ๋า พร้อมแล้วเข้าสู่เกมท้าข้อที่3ครับ ขอท้าให้ตอบว่าคำกริยาในภาพนี้คือคำว่าอะไรไปชมเลยครับ
รถ
อุ้ยเอาแล้วคำนี้
ฉีดฉีด
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วมีคำไหนครับ
รถ
รถค่ะ
รถที่บ้านมีต้นไม้ไหมครับ
มีค่ะ
มีครับ
เคยทำแบบนี้ครับ
เคยค่ะ
เคย
แต่กิริยาน่าจะเป็นคำว่าฉีด
นี่แหละคุณพ่อมีการสังเกตแต่คำกริยามันไม่น่าจะใช้คำว่ารถอ้าวเอาแล้วสิยังมีความสับสนผมมีตัวเลือกให้ครับคำแรกเลยครับ
ศาสตร์
สาด
ศาสตร์
ใช่
คำที่สองครับ ศาสตร์ หรือฉีด เรียกเก้าอี้ได้เลยครับ
เยอะ
โอ้ โอ้โห
โอ้
ไปกันหมดทั้งแผงเลยนะโอ้ ทำไมถึงตอบข้อขอไข่ว่าฉีดครับน้องลิลลี่
เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าฉีดมากกว่าถ้าสาดเหมือนแบบมันจะอย่างนี้ไปมากกว่า
ถ้าศาสตร์มันน่าจะเป็นแบบขันอย่างนี้เนาะ
ใช่
แล้วก็ อย่างนี้แต่ฉีดพี่เวลาไปหาหมอเขาก็ฉีดยาพี่อย่างนี้นะ มันไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
อันนี้ฉีดต้นไม้ไง
อ๋อฉีดน้ำ
ใช่
ก็วิเคราะห์ออกมาชัดเจนคุณแม่ล่ะครับ
เพราะว่าเขาเอานิ้วกดที่สายยางแล้วมันต้องผ่านแรงที่มันน้ำมันพุ่งออกไปเหมือนเป็นแรงดันก็เลยคิดว่ามันเป็นฉีด
อ๋อเป็นแรงดัน เป็นฉีดแล้วสาดมันจะเป็นยังไงครับ
ถ้าสาดมันก็จะเป็นลักษณะแบบ ไปแบบกว้างๆกว้างๆสาดไปเลย
อ่า อ่า คือน้ำที่ออกไปมันน่าจะแผ่กระจาย
ใช่ใช่
ออกไม่ได้ออกไปเป็นเส้น
ใช่ค่ะ
คุณพ่อล่ะครับ
ลักษณะมันก็เหมือนกับเอาสายยางมาบีบอย่างที่คุณแม่ว่าอืม
ให้มันบีบให้มันเล็กลง
ใช่
ใช่
ให้น้ำที่ออกไปเนี่ยของเหลวเนี่ยมันออกไปเป็นเส้นเล็ก
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ๆแล้วสาดล่ะครับคุณพ่อ
สาดก็เหมือนกับการเทออกไปข้างหน้าแรงๆ
ตอบมาแล้วครับคุณผู้ชมครับคิดเห็นยังไงฮะจากคำถามนี้คำกริยาในภาพนี้คือคำว่าอะไรกอไก่ศาสตร์ขอไข่ฉีดตอบมาหมดเลยทั้งครอบครัวสามัคคีมากๆถูกก็ถูกหมดเลยนะฮะแล้วก็แจ็คพอตแตกด้วยพร้อมแล้วไปชมเฉลยกันเลยครับ เฮ้ย มันคือ
ฉีด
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 สาด
ฉีด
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 สาด
ฉีด
ฉีด
ใช่เหรอ
ใช
ใช่
ฉีด
่
ฉีด ถูกต้องครับฉีดครับเก่งมากๆเลยครับอธิบายเพิ่มเติมครับคุณผู้ชมครับคำว่าฉีดเนี่ยนะฮะก็คือการอัดหรือดันให้ของเหลวเนี่ยนะครับมันออกจากช่องเล็กๆคือการฉีดส่วนคำว่าสาดนะครับก็คือการซัดของเหลวด้วยความแรงครับ เก่งมากๆเลยวันนั้นครอบครัวเจียงพัฒนากิจนะครับรับไปเลยทุนการศึกษา 6,000 บาท ง่ายไหมครับ
ง่าย
ง่าย
ง่ายค่ะ
เอาอีกไหม
เอา
เอา
เอาค่ะ
เอาใหญ่เลย
<laughs>
เอาใหญ่เลยถ้าจะเอาต้องติดตามกันสัปดาห์หน้ามีโอกาสผมเชิญมาอีกแน่นอนมาสนุกและได้ความรู้ครับกับเกมท้าภาษาไทยวันนี้คิวและครอบครัวเจียงพัฒนากิจลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีคร
ค่ะ ค่ะ สวัสั
บ
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
โอ้โหวันนี้มีเรื่องน่าสนใจนะฮะเรื่องของฉลาก
ค่ะ
วันนี้สำคัญมากๆเราจะต้องดูอะไรบ้างครับคุณแม่ลิลลี่คุณพ่อครับเวลาเราซื้อ
ข้อควรระวัง
ข้อควรระวัง
อย่างเช่นอาหารก็บางทีก็มีทำให้ลูกเรากินแล้วแพ้หรือเปล่า
อาหาร มีอย.ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าของใช้ก็ต้องดูข้อควรระวัง
ค่ะ
นะครับ